ก็ จริงๆขำอะค่ะคือตรงที่ว่าเหมือนปกติเราไปงาน เราก็ถ่ายรูปอยู่แล้ว แต่ว่าคือด้วยความที่โอเคหนูกลับมาจากอังกฤษปั๊บวันรุ่งขึ้นก็ทำงานเลย แล้วก็ไปงานโดยที่ไม่ได้แบบทราบว่าแบบมีใครร่วมงานบ้างพอไปถึงปั๊บก็ ในงานก็คือมีหนูกับพี่โตโน่สองคนก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมตามปกติจริงๆ
หลายคนก็โยงว่าเอ๊ะเพราะตอนนี้โตโน่เขาไปสนิทกับแตงโมซึ่งเอ่อมีเคยมีข่าวกับเรามาก่อนอะไร
ประเด็นกันอยู่ก่อนหน้านี้
คือจริงๆอย่างที่หนูบอกว่าคือหนูกับพี่แตงโมคือจบไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่าโอเคถ้ารูปนี้มันตัดอดีตไปมันจะกลายเป็นรูปปกติทั่วไปธรรมดาจริงๆค่ะอืม
มันเหมือนกลายเป็นว่าเราตั้งใจที่จะโพสต์ให้ทางฝ่ายแตงโมเห็นอะไรแบบนี้
หนูมองว่ามันมันมันหนูไม่ได้คิดในส่วนนั้นจริงๆเพราะว่าตัวหนูกับพี่โมเองก็คืออย่างที่หนูบอกว่ามันมันจบไปตั้งนานแล้วอะค่ะ
อืม
กลัวว่าแบบคนจะโยงเอาไปเป็นประเด็นเกาเหลากันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม
ถ้าถามตัวหนูหนูหนูไม่มีไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ไม่ต้องคุยต้องเคลียร์กับพี่โม
ไม่มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะมันเป็นรูป ธรรมดามาก
อืม ตอนนี้เหมือนกระแสค่อนข้างจะโจมตีเราเหมือนกันว่าเอ้ยเราแบบพยายามจะสร้างกระแสให้ตัวเองอีกแล้วอะไรแบบนี้
ก็ต้องบอกว่าแบบหนูอาจจะโชคดีที่ต้องที่แบบหนูมีงานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะสร้างกระแสหนูว่ามันมันไม่จำเป็นนะคะอืม
อืม